ตัดสดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะยายไหมก็เลยเอาช็อกโกแลตร้อนมาชงดื่มด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:15 น.นะคะ ช็อกโกแลตเอามาชงดื่มเองจะเข้มข้นถูกใจมากค่ะ ซื้อในร้านอาหารไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ค่ะ กลัวรถมาชนร่มตัวเอง วันนี้ใส่เสื้อสวยค่ะ เสื้อพมนะคะ ที่ท่านจุติไกรฤกษ์มอบให้ยายไหมเมื่อปีก่อนนะคะพมย่อมาจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ นี่ค่ะ เสื้อสวย สิ่งหนึ่งที่ยายไหมกลัวนะคะ เอาของไปให้พ่อค้าขายพิซซ่ากลัวว่าแกจะเอาของคืนมาให้ยายไหมนะคะ เอาไปให้ด้วยความเต็มใจนะคะหวังว่าครั้งนี้แกคงไม่เอาของมาให้ยายไหมนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ตอนเช้า 6:30ค่ะ บรรยากาศมืดเลยนะคะ Bonjour, ça va? Ça va bien, merci beaucoup. ว่าจะชง2แก้วทำไมยายไหมชง3แก้วคะ ชักจะเมาเมามึนๆแล้วนะคะเนี่ยช่วงเช้า Ça va?
Alors, ça me dit, pas vu.
Ça va? Ça va?
Ça me.
Chocolat chaud pour toi.
Hmm.
Oui. Non, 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 c'est bon, c'est bon, merci. Merci, ça va?
Ouais, doucement.
Oui, ça va doucement. Mercredi, tu travailles plus?
Non.
Oui.
Moi, je vais partir avec toi, là-bas.
À la Thaïlande?
Thaïlande.
Ah oui, on va aller, ça va, on va aller, ça va.
Ouais, ouais.
C'est la bouton bien chaud pour la santé.
Tu une tarte, une tarte.
Non, non, merci, je veux rien, je veux rien.
Et ben bon,
Oui, je ทำไมก็เลยถามว่า
si.
ทำไมคุณไม่พักผ่อน เขาก็เลยบอกว่าถ้าพักผ่อนน่ะ มันก็ไม่มีรายได้ แกตัวคนเดียวนะคะ ไม่มีภรรยานะคะ พอถึงหน้าเห็ดแกก็ไปหาเห็ดมาขายนะคะ รวมทั้งขายพิซซ่าด้วยค่ะ จะมีเพื่อนแล้วค่ะ Coucou Niki, ça va? C'était bien? Tout m'a manqué.
Ouais, te fais bisous. Ça a été.
C'est bien, c'est très bien.
Voilà.
เพิ่งจะทอดได้แค่หมู Bonjour.
Coucou.
Ça va?
Elle est pas là, Valérie?
Elle m'a rien dit la semaine dernière.
Elle t'a rien dit?
Oui. Peut-être.
Coucou. Ouais.
Si. แม่ค้าขายขนมข้างๆ มาจองสลัดโลค่ะ แกบอกว่ามาทีไรหมดทุกทีนะคะลูกค้ามาสั่งปอเปี๊ยะตั้งแต่เช้าเลยค่ะ Je dis mais pas Validé aujourd'hui.
Si, en retard, mais oui.
Oui.
Ça, c'est les quatre, merci.
ซอสกันซะ
Merci, oui, très bien.
Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée.
Bonne journée au revoir. โอ้วันนี้ทอดของได้ช้ามากเลยค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ยายไหมมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ ปกติจะทอดได้เยอะกว่านี้แล้วนะ เกิดอะไร
Je vais arriver, j'arrive.
โอ้ ça va สวัสดีค่ะ Vous allez bien?
Qu'est-ce qu'on aime, ouais, je veux dire.
Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour madame. พี่น้องขาเคยเป็นไหมคะที่แบบว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ วันนี้เป็นแปลกๆยังไงไม่รู้ค่ะ แล้วก็ทอดของก็ได้น้อยด้วย พี่ไม้ไปทำอะไรอยู่เอ่ย มาทอนค่ะพี่น้องค่ะแยกนะคะ อันนี้ตังเหรียญ1ยูโร2ยูโรนะคะ ก็มี50ซังติม20ซังติมนะคะ แบ่งแยกนะคะ จะได้หยิบง่าย บางท่านนะคะ แนะนำยายไหมค่ะ อยากให้ยายไหมแบบหยิบจับอะไรได้สะดวกนะคะวางถุงกระดาษเนี่ยค่ะ เนี่ยตอนแรกยายไหมก็วางเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะคะ ไซส์ใครไซส์มันนะคะ ทีนี้ท่านผู้ชมก็หวังดีนะคะ บอกว่าให้ยายไหมไปหาซื้อชั้นวาง ชั้นวางจะได้วางแยกหยิบจับง่ายนะคะ ไม่ได้ค่ะพี่น้องคะพื้นที่มีจำกัดนะคะ พื้นที่มีจำกัดนะคะ พื้นที่มีขนาดแค่นี้เองค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดยายไหมมาวางตรงนี้มันก็จะหยิบจับอะไรไม่สะดวกนะคะ หยิบปอเปี๊ยะหยิบนู่นหยิบนี่มันก็จะ <laughs> กลัวว่าจะมือจะไปโดนแล้วก็จะคว่ำนะคะ เอาแบบนี้ละค่ะ วุ่นๆแต่ก็ได้อรรถรสในการขายดีนะคะ แต่ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่แนะนำยายไหมมาค่ะ ทุกคนก็อยากให้สิ่งดีๆกับยายไหมนะคะ โอ้พิซซ่าหน้าชีสนะคะ ดูสิคะชีสแน่นๆเยิ้มๆหอมกรุ่น โอ้ ตัดสดๆเลยค่ะ กี้ขายเป็นกิโลนะคะ สองไม้สองมือ พระเจ้าสร้างมือให้เรามาสองข้างนะคะ เราต้องใช้ให้คุ้ม
Si on prend peut-être comme ça. Peut-être beignet, ouais.
Allez.
Voilà, voilà.
Ça suffit, ouais.
70.
Ok.
Merci.
Merci.
Merci. ขอบคุณค่ะ
Allez, au revoir.
Bonne journée, au revoir.
Bonne journée, au revoir.
ปอเปี๊ยะผักด้วยนะคะ อย่างละ4ชิ้น Bonjour สวัสดีค่ะ Bonjour รับอะไรดีคะไปละ Bonjour. Vous allez bien? Ça va et vous? Ça va, merci beaucoup. J'arrive, j'arrive.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, merci, au revoir.
Ah oui, hein? Où c'est que t'étais que tu ne voyais plus là?
Bonjour, vous allez bien? Oui, ça va? คุณตากระดาษน้อยมาแล้วค่ะ
Allez,
หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ
Harry Cantoni.
เอิงลี
Alors, qu'est-ce qui se passait là quand tu es parti là?
Oui, je suis partie à la Thaïlande.
En vacances? Aïe, aïe, aïe.
Oh oui, attendez, j'ai quelque chose pour vous. นี่ค่ะ cadeau du Thaïlande
Ah, c'est gentil, très, très gentil, merci.
ยังเหลืออีกเหลืออีกใบสุดท้ายค่ะ อะไร
Alors, si nem le poulet.
Bien, merci beaucoup.
Oui, tout va bien là-bas, oui.
Très bien, très bien là-bas.
Ok.
Bonjour, d'accord. 5 6 Ça va?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ Et vous?
Pleine forme.
Pleine forme.
Bonjour monsieur Radro.
Alors,
Comment ça va?
on dit plus bonjour maintenant.
Excusez, ben j'ai pas fait attention que c'était vous à côté.
Ah ben, t'es oublié par là, hein?
Non, mais comme je parle thaï, je dis bonjour en thaï. Ça va?
Bonjour, สวัสดีค่ะ
Bonjour, ça va?
Ça va bien?
Ouais.
Ça va, ça va, merci.
Ouais, je vais prendre 10 nems crevettes, s'il te
Là où tu le vois, ils sont
plaît. Bye.
Merci ขอบคุณค่ะ
sereins. Tu sais, quand il y a eu l'essai refusé, là.
Bonjour.
Ouais.
Peu froid là. Ouais, je suis gelé. Pas pareil.
Le matin, il fait froid, après, à midi.
Et choc thermique pas là.
Ouais, eh ben, je vais.
Et pour le laver, à la main, sur le main, c'est mieux. Combien je te dois? Allez.
แอนแอนโอ้ย tarte aux pommes หรือว่าพายแอปเปิลนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ฟูกัสหน้าน้ำตาลนะคะ ฟูกัสหน้าน้ำตาล อันนี้เป็น พิซซ่าหน้าผักหน้าชีส โอ้ยจะเนี่ยเป็นตะแซ่บ หอมอำลำหอมอำลำ แบบนี้ยังไม่สุกดีนะคะ ให้ออกเหลืองอ้อยๆก่อนค่ะ ถึงจะสุกดีนะคะ เมื่อคืนดูข่าวค่ะ เขาบอกว่านะคะ ปีนี้ผู้ปกครองนะคะ ซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ พวกกระเป๋าใหม่ รองเท้าใหม่ อุปกรณ์ที่แบบว่าไม่ค่อยจำเป็นมากนักนะคะ ปีนี้ผู้ปกครองซื้อน้อยลงนะคะ เขาให้เหตุผลว่า ราคาแพงกว่าทุกปีค่ะ นะคะ แต่ก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะเปลี่ยนกระเป๋า ปีละใบนะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนค่ะอย่างนี้นะคะอย่างอีหลานะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่นะคะ ยังใช้ใบเดิมอยู่ โต๊ะตรงนี้นะคะยายไหมใช้แผ่นอลูมิเนียมปูทับนะคะ กันน้ำมันค่ะ บางครั้งนะคะ เวลายายไหมยุ่งๆนะคะ ขายของไม่ค่อยทันลูกค้าเข้าพร้อมกันนะคะยายไหมอาจจะวางตะแกรงไว้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าโต๊ะยายไหมไม่ได้สกปรกนะคะ พี่น้องคะมีแผ่นอลูมิเนียมรองอยู่ค่ะ นะคะ ขายของคนเดียวค่ะ ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ก็เลยวางอะไรไม่เป็นที่เป็นทาง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามนะคะ อาจจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ
Un riz cantonais, s'il vous plaît.
Vous allez bien?
Ça va bien, ça va bien.
Merci beaucoup. Cinq, cinq
Merci.
Merci.
Bonne journée.
Bonne journée, au revoir.
Ouais. Bah, remarque, on est dans la, enfin, pas dans la ville, c'est pas une ville, mais.
ชุดนี้ใส่ออกงาน3รอบแล้วนะคะ
Alors, il était bien là où on habite, c'était un petit village.
เป็นชุดที่น้องปู เป้ส่งมาให้ยายไหมค่ะ ส่งมาให้ก็ส่งมาให้พอดีพอดีค่ะ
L'habitat, c'est Poconé, petite école, la maîtresse, elle était super.
เป๊ะทุกสัดทุกส่วนยังกับแบบมาวัดตัวยายไหมเลยนะคะ ทั้งกางเกงเป็นกางเกงนะคะ ชุดนี้เป็นกางเกงค่ะ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อค่ะ พอดีเป๊ะมากเลยค่ะ พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขียนมาบอกว่ายายไหมกับทุกคนเข้าใจผิดแล้ว หนุ่มโอเลนะคะ หนุ่มสุดหล่อน่ะ เขายังไม่มีแฟน ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ เป็นแค่เพื่อนใน Facebook กันค่ะ นะคะ ตกลงหนุ่มโอเลก็ยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่มีแฟนค่ะ ยายไหมแก้ข่าวให้แล้วนะ อย่าโกรธยายไหมนะยายไหมแก้ข่าวให้แล้ว สวัสดีค่ะคุณ
Je vais me reprendre des beignets de courgettes qui sont toujours très bons.
Merci beaucoup.
<laughs>
Merci.
Et puis je vais prendre des nems aux crevettes.
Combien, s'il vous plaît?
Oui, des nems.
2, 3, 8.
Merci.
Et merci à vous et un bon week-end chez moi.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ
Bonne journée.
En train de faire un dallage à
วันนี้อาหารทอดยายไหมไม่ค่อยพูนถาดเลยนะคะ ดูไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ ยายไหมทอดไม่ค่อยทันค่ะ ทอดไปนิดหน่อยวัวชื่อ ทอดไปนิดหน่อยลูกค้าก็เข้านะคะ ไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย โอ้ยเนาะกระแสคือกันแต่จังไดก็มันคนละเสา ขายยังไงก็ขายรวดเถินจะจม พูดว่าตัวเองนะคะ พี่น้องคะ ขอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติทีเถินเนื้อสัตว์ทุกวันนี้ก็หายากค่ะ โดยเฉพาะเนื้อหมูนะคะ ฝรั่งเศสเขาไม่ค่อยเลี้ยงหมูค่ะช่วงนี้นะคะ เพราะว่าอาหารหมูแพงค่ะ มาแล้วคุณตา Ça va mieux คุณตา Ça va mieux monsieur?
Ça va mieux.
Ah, contente.
Allez.
La salute.
Oui, ça va.
Merci.
Merci ขอบคุณค่ะ
Un bon week-end.
Merci, bon week-end.
Grazie tanto, grazie mille.
Ça veut dire merci beaucoup.
Attention, monsieur, doucement.
Est-ce que la dame qui vient toujours vous prendre des trucs comme ça avec son mari qui est grand, elle est passée?
Oui, italien.
Oui.
Ils sont déjà passés.
Ah, ils sont déjà passés?
Oui, passés tout à l'heure là.
Ah, d'accord.
Au revoir. วันนี้นิกกี้มาขายของยังไม่มีเพื่อนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ Bonjour Bonjour สวัสดีค่ะมาดาม Bonjour. Très bonne. J'ai déjà lavé. Ils sont très bonnes, hein? Merci. โอ้ c'est beau le sac. Merci ขอบคุณมากๆค่ะ
2 euros le 3. 3. 6.
Merci ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ c'est du légume?
Non, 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 non.
สวัสดีจ้า ออกมาซื้อ สวัสดีค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ
Des beignets de courgettes, s'il vous plaît.
Merci beaucoup, madame. Bonne journée. Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour, vous allez bien? Ça va et vous? Oui, ça va. ลูกค้ายายไหมมีแต่น่ารักน่ารักค่ะ น่ารักเหมือนแม่ค้านั่นแหละค่ะ ชมตัวเองอีกแล้ว